คำจำกัดความที่ว่า นักกีฬาริมหาด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขสามครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขสามของคุณเต๋าและคุณคชาออกมาคู่กันเลยเป็นสองสาวคิดว่าสองท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราครับ
เฉลี่ยแล้วกันนะคะพี่เอท่านหนึ่งยี่สิบสองอีกท่านหนึ่งยี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบสาม
ค่ะ
คุณเอกกี้ล่ะ
มีความเป็นไปได้หมดเลยสี่สาม สี่สี่ สี่ห้าแต่แต่ขอขึ้นขึ้นขึ้นเล่นไปทางข้างบนน่ะ
เล่นบน
เล่น
กลับไหม
ทางบน ไม่กลับ คนหนึ่งยี่สิบสี่คนหนึ่งยี่สิบสามเท่าไหร่อ่ะสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
คุณเอกกี้สี่สิบเจ็ดหมอฤทธิ์ล่ะ
คิดว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพแล้วแล้วก็น่าจะเป็น feel แบบจบมหาลัยไปแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บวกก็เลยขอบวกเพิ่มไปอีกเป็นยี่สิบห้าสองคนเลยห้าสิบครับ
โอ้โหหมอฤทธิ์บอกห้าสิบมาคุณแจ็ค
ผมขอเป็นบวกกันแล้วเมื่อกี้คำนวณเป๊ะเลยสี่สิบแปดครับ
คุณแจ็คบอกสี่สิบแปดคุณเต๋าคุณกระชาคุณตอบครั้งแรกสี่สิบห้าปีคุณเหลืออยู่สามตัวช่วยคือคนดังความทรงจำและเหตุการณ์
คนดัง
คนดังครับ
ใช้ตัวช่วยคนดังกับใครดีมีสองท่าน
คุณเอมี่
เอมี่
คุณเอมี่
อ่ะเอมี่ครับ
ธัญญาอาสยาม เกิดปีเดียวกันกับคุณเอมี่สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบห้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เท่าไหร่
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากสี่สิบห้าปีเป็น
เพิ่มเป็นสี่สิบแปดครับ
เพิ่มเป็นสี่สิบแปด ปรัสนีหมายเลขสามครับคุณสองคนอายุรวมกันสี่สิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะดรไพรินทร์ปัญจศิลป์ค่ะ
คุณเอมอายุ
สามสิบสามปี
นี่เขาสามสิบสามแล้วคนเดียวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เชิญคุณเอมี่
เอ่อชื่อเอมี่อมรีเศรษฐิวงศ์ค่ะตอนปีนี้อายุยี่สิบห้า
สองท่านอายุรวมกันห้าสิบแปดปี
เอาต้อง
ยูยูเหมือนยี่สิบกว่า
ไม่ไม่ดีแล้ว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 เพราะว่า
ถือว่าถือว่าดีแล้วนะคุณขยับขึ้นดีแล้วพวกเราทุกคนเห็นคำจำกัดความว่านักกีฬาริมหาด
เทนนิสชายหาด
เป็นนักกีฬาบีชเทนนิสบีชเทนนิส แตกต่างจากกีฬาเทนนิสยังไง
จริงๆก็คือจะเปลี่ยนไม้แล้วก็ลูกเทนนิสจะใช้เป็นลูกเทนนิสสำหรับเด็กแล้วก็ court size คือ สิบหก เมตรคูณแปด เมตรคือทุกอย่างก็คือจริงๆเปลี่ยนหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นการผสมผสานสามกีฬาเทนนิสแบดมินตันแล้วก็บีชวอลเลย์บอลนะคะ
อ่ามันมันผสมผสานกันยังไง
เอ่อบีชเทนนิสก็กฎคล้ายๆเทนนิสค่ะนับคะแนนเหมือนกัน สิบห้า สามสิบ สี่สิบ เนาะแต่ว่าเสิร์ฟก็คือเสิร์ฟได้ลูกเดียวเทนนิสจะเสิร์ฟได้สองลูกใช่ค่ะแล้วก็เน้นเป็นเล่นคู่ค่ะเป็นคู่ผู้หญิงคู่ผู้ชายแล้วก็คู่ผสม
สองครั้งอ่า อ๋อแล้วกติกามันมันต้องต้องยังไงฮะ
มันมันต่างกับเทนนิสตรงที่เอ่อหนึ่งคือบอลไม่เด้งพื้นเพราะว่ามันเด้งไม่ได้เนาะมันเป็นทราย
อ่า อ่ามันเป็นทราย
แล้วก็สองก็คือแบบถ้าถ้าของเทนนิสคนหนึ่งอยู่ซ้ายก็คือต้องอยู่ซ้ายตลอดเลยเนาะแต่ว่าของบีชเทนนิสก็คือจะไปยืนเสิร์ฟซ้ายหรือขวาสลับได้หมด
ใช่แล้วก็สามารถเสิร์ฟไปทางไหนก็ได้
อ๋อ
ใช
ซ้ายข่วาตรงไหนก็ได้
ไม่ได้ไม่บังคับว่าต้องลงขอร์ตตรง
ใช
ใช
ข้าม่อ่า
่
ใช่ค่ะ
แล้วมีเคยไปแข่งที่ไหนยังไงไหม
ของหนูเคยไปแข่งที่รัสเซียในนามทีมชาติไทย
ครับ
แล้วก็เคยไปแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะที่เคยได้แชมป์มาค่ะ
อ่า อ่าเอมี่ล่ะครับ
เพิ่งได้แชมป์ประเทศไทยล่าสุด
โอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวนะ นี่สองคนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาบีชเทนนิสที่แบบมีความสามารถงั้นวันนี้เราอยากเห็นแล้วว่าเขาเล่นกันยังไง เราเดี๋ยวเราจำลองสนามขึ้นมาเลยได้เลยไหม
ดีมาก
เดี๋ยวผมผมมีทีม Guess My Age ด้วยขออนุญาตคุณเอกกี้นี่ก็ตีเทนนิสได้
ดีเลย
จับคู่กับคุณหมอฤทธิ์ละกัน
ได้เลย
อ่าแล้วมาสู้กับคู่นี้กันหน่อยนะอ่ะ
ยอด
อ๋อเหรอ
พร้อมไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
จะไปสู้เลยค่ะ
เนรมิตสนามเลยครับ แล้วนี่อุปกรณ์ยังไงบ้างช่วยแนะนำหน่อยนี่คือไม้
ใช่ค่ะ
มันทำจากอะไรยังไงอ่ะมันหน้าตาไม่เห็นมันเล็กกว่าไม้เทนนิสปกติถูกไหม
ใช่ค่ะแต่น้ำหนักจะหนักกว่าไม้เอ่อไม้เทนนิสทั่วไปอะค่ะน้ำหนักจะประมาณสามร้อยห้าสิบกรัม
อ่า เออมีความหนัก อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านในจะเป็นเหมือนโฟมอะค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเหมือนโรยด้วยทรายเพื่อให้มันกินลูกเอ่อบีชเทนนิสอะค่ะ
แล้วตรงนี้มันทำมาจากอะไรเอ่ย อ๋อเป็นโฟม อ่า อ่า งั้นงั้นเดี๋ยววันนี้เราเราแข่งกันจริงๆหน่อยเลยได้ไหม
ได้
สักหนึ่งเกมไหม
โอเค
หรือยังไงดีแข่งยังไง
แข่งไงอะลูก
หรือ
เออสักกี่ลูกยังไงอ่ะ
หรือเล่นเล่นเป็นไทเบรกไหมคะ
เสิร์ฟเสิร์ฟคนละ
สามลูกไข่
เอา tie break tie break
ไทเบรกไทเบรก
ไทเบรกก็ได้
tie break tie break
ไทเบรกกี่แต้ม
อ่า
เจ็ด
เอาเจ็ดหรือสิบ
สิบ
อ่าอ่า
อ่าสิบแต้ม
อ่าเริ่มเลยครับมา
โอ้ยไม่มีซ้อมกันเหรอเอาเลยเหรอ
มีมีมี
อ่าระวังค่ะ
เดี๋ยวนะใส่แมสหรือเปล่าแมสใส่ใส่แมสใช่ไหม
ตีก่อนตีก่อนตีก่อน
แม่ระวังนะ
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทำเป็นเล่นไป
เอ้ย
มาเฮ้ยโอเค
เอ้ย
ตบเลยตบเลยตบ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 
อ่าให้ทางนี้หนึ่งคะแนน
แต้มแรกฉันก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ทีมคุณเอกกี้หมอฤทธิ์นำไปแล้วหนึ่งคะแนน
เออใช่ค่ะ
แม่แม่เสิร์ฟแม่เสิร์ฟ
ครับ
อย่าไปเก่งมาก
เรามีเรามีนักกีฬาเทนนิสรางวัลแชมป์เหมือนกันนะ
นี่แน่
เออ
โอ
โอ้
้
ยขอโทษขอโทษ
สิบเอ็ด
นี่
พี่ฤทธิ์ด้วย
อ่าเสมอหนึ่งเท่าครับ
อันนี้ใครเสิร์ฟลูก
อ้าวเสิร์ฟต่อเหรอ
พี่เอกกี้อีกรอบหนึ่ง
เออ
เอ้ย
โอ้โหลงไปแล้ว อ่า
อีนิดนึง
น้อง โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ออกออกอย่างนี้ออก
เอา
สามหนึ่ง
ลิศ ลิศจะทำพังสิลูก นี่แน่
นี่แน่
โอ้โห
แม่เลยค่ะ
หมอหมอ
หมอ
อ้าว ห้าหนึ่งอ้าวเดี๋ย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 วเออขออนุญาตคุณเต๋าคุณเต๋ามาแทนหมอฤทธิ์หน่อยได้ไหม กลัวผมกลัวว่าเกมจะขาดไป
หายใจไม่ออกเปลี่ยนตัวหน่อยเปลี่ยนตัวหน่อย
ตอนนี้ห้าหนึ่งห้าหนึ่งมาดูซิว่า
ขาเสิร์ฟ
เต่า
เปลี่ยนคุณเต๋าไปเป็นไงบ้าง
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยโอ้
นี่แน่
ยั่ว
เออเออ
โอ้ ยังงงๆกันอยู่นิดนึงไม่เป็นไรอ่ะหกหนึ่งครับ
เอาพี่เอกกี้ออกได้ไหมคะ
หกหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้วมีการเสิร์ฟไก่ด้วยจ้ะ
เออไซด์ด้วยไซด์ด้วยมีไซด์ด้วย
เออ
เฮ้ย
โอ้โหออกแรงไป
เจ็ดหนึ่งมันยากเหมือนกันนะเนี่ยเจ็ดหนึ่ง
ตอนนี้เจ็ดหนึ่ง
กี่คะแนนแล้วเนี่ย
นี่ไง
เราได้แต้มเดียวแต้มแรกนั่นเลยอ่ะ
เอมี่
อ้าวโทษ
โอ้โห
ชิวชิวชิว
เจ็ดสอง
พี่เอกเล่นคนเดียวเลยครับ
เจ็ดไม่หรอเจ็ดสอง
เจ็ดสองครับตอนนี้
เออ
พี่เอกพี่เอกพี่เอกเอาเลยพี่เอกเอาเอา
เริ่มมันเริ่มมัน
เจ็ดสาม
เริ่มมัน
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงไม่มีการเสียเปรียบ
เจ็ดสาม
อะไรอ่ะ
ฝั่งฝั่งนี้
นี่แน่
เออเออ
ตอบค่ะ
เออเออแม่
แปดสามครับเหลืออีกสองคะแนนสำหรับฝั่งน้องเอมน้องเอมมี่ครับ
เออเออมีตบเฮ้ยเออเออ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้โห เก้าสามเหลืออีกหนึ่งแต้มครับเหลืออีกหนึ่งลูกเท่านั้น
โทษครับโทษครับ เออ
นี่ไหนบอกเราเป็นผู้หญิงไง
แม่แค่สะบัดข้อที
อ๋อ ตามมาเป็นเก้าสี่ครับ
ฝั่งนี้
เอาหรอครับเออเฮ้ยเออเฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ย
โอ้โหพลาดไปเอาละได้ผู้ชนะแล้วน้องเอมน้องเอมมี่
เออสนุกดีเนาะ
เป็นไงบ้างเร็วๆนี้จะมีการแข่งขันไหม
เอ่อมีวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนค่ะที่ลอนเทนนิสสมาคม
อ่า อ่าเป็นเป็นการแข่งขัน
Beach Tennis Championship ค่ะเป็นรุ่น Open สิบแปดบวกค่ะ
อ่า โอ้โหงั้นท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะมาลองเล่นหรืออยากจะส่งลูกหลานมาเล่นไปติดต่อได้ที่ไหนยังไง
ติดต่อได้ที่ลอนเทนนิสสมาคมเลยค่ะ
เออ
อ่า
ตรงนั้นจะมีสนามเทนนิสแล้วก็มีอุปกรณ์ไม้บีชแล้วก็ลูกบีชเทนนิสให้ยืมค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเอมและน้องเอมี่ครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.